ไฟไหม้ช่วยด้วยไฟไหม้
เฮ้ยไฟไหม้พวกเราช่วยดับไฟหน่อยเร็ว
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยแล้วดับไฟแล้วไฟไหม้ดับไฟแล้ว
เฮ้ยเร็ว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 
พี่บัวชู ไฟไหม้เหรอ ไปแล้ว
พี่ ทำไรหน่อยดิ ย่างไก่จุดไฟหน่อย
ไปโชว์
อุ้ย เปิดปุ๊บติดปั๊บจากเตาแก๊สเลยนะพี่ เดี๋ยวพี่ ไข่ด้วย
ไอ้ห้อย คิดจะหลอกใช้ข้าเหรอวะฮะ
โอ้โหใครจะไปหลอกพี่
พี่อาคีพี่อาคี เกิดเรื่องใหญ่แล้วพี่ ฮะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมอยู่จู่ๆไฟไหม้วะ
นั่นน่ะดิเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อย่าพูดมากช่วยชาวบ้านดับไฟเร็ว
เอาเร็วเฮ้ย โอ้ย
เร็ว เร็วเข้า
เร็วมันทองจ้ะ มีอะไร มงกุฎฉันลืมมงกุฎ เฮ้ย ดีดีรีบพาคนท้องไปที่ปลอดภัยก่อนจ้ะ จะมาไปหายาลมมา เอาทุกคนช่วยกันดับไฟก่อนแล้ว เฮ้ย เจวาเจวา แย่แล้วแย่แล้วมีอะไรเหรอพี่บัวชุมม่านทองเข้าไปเอาของในกระท่อมไปช่วยม่านทองเร็ว ทำอะไรอ่ะ นี่มันของฉันนี่ คืนมานะ ม่านทอง ม่านทอง เอาคืนมานะ อาคี ไปช่วยเชวากับม่านทองเร็ว ปล่อยนะเอาคืนมา
เชวา ม่านทอง ม่านทอง
BUGABOOINTER